สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องอัตราส่วนและกราฟนะคะ โดยใบกิจกรรมแรกจะเป็นใบกิจกรรมทาไปแล้วเท่าไหร่ สถานการณ์ปัญหา ช่างทาสี ทาสีบนผนังที่มีพื้นที่ 24 ตารางเมตร ผนังมี 24 ตารางเมตรนะ เขาทาสีไปแล้ว 25% ของพื้นที่ผนัง ช่างทาสีไปแล้วกี่ตารางเมตร คุณครูถามว่าช่างเนี่ยทาสีไปแล้วกี่ตารางเมตรใช่ไหม ดูคำสั่ง สังเกตตารางข้างบนแล้วจงคำนวณหาคำตอบ พร้อมทั้งอธิบายแนวคิด โดยในข้อแรกเนี่ยคุณครูเขียนอธิบายไว้ว่า ถ้าทาสีแล้ว 24 ตารางเมตร นั่นคือทาสีทั้งหมด 100% เด็กๆจำเรื่องร้อยละเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ร้อยละก็หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้า 100% เนี่ยเราจะบอกว่ายังไง หรือร้อยละ 100 ใช่ไหม มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 1% ของพื้นที่เป็น 24 หาร 100 เท่ากับ 0.24 เด็กๆสังเกตตารางไหม 1% อยู่ตรงไหน 1% อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้า 1% เนี่ยมันมีพื้นที่ 24 เอาใหม่นะ ถ้า 1% มีพื้นที่คือ 0.24 ตารางเมตร แล้วคุณครูให้หาอะไรนะ ให้หาว่า 25% ของพื้นที่เนี่ยจะมีกี่ตารางเมตร ก็คือช่องนี้ใช่ไหม ให้เราคำนวณหาคำตอบ แล้วแสดงแนวคิดลงไปในข้อที่ 3 ที่คุณครูเว้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนำแนวคิดที่ได้เนี่ยมาเติมลงในเส้นจำนวน พร้อมทั้งอธิบาย เขียนอธิบายให้คุณครูดูด้วยนะ ใบกิจกรรมต่อมาจะเป็นใบกิจกรรมสวนดอกไม้ สถานการณ์ปัญหา บ้านคุณครูมีสวนดอกไม้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสนาม พื้นที่สวนดอกไม้คือ 60 ตารางเมตร ซึ่งคิดเป็น 20% ของพื้นที่สนามทั้งหมด พื้นที่ของสนามทั้งหมดมีกี่ตารางเมตร เรามาดูคำสั่งนะ เห็นรูปไหม ในรูปเนี่ยมีสนามหน้าบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าสนามเนี่ยมันจะมีพื้นที่ของสวนดอกไม้แล้วก็สนามหญ้าใช่ไหม แต่คุณครูถามว่าสนามทั้งหมดเนี่ยก็คือสวนดอกไม้กับสนามหญ้าเนี่ย มีพื้นที่กี่ตารางเมตรใช่ไหม คำสั่งสังเกตตารางข้างบนแล้วจงคำนวณหาคำตอบพร้อมทั้งอธิบายแนวคิด โดยในข้อที่1เนี่ยคุณครูเขียนอธิบายไว้ว่า 20% ของพื้นที่ทั้งหมดคือ 60 ตารางเมตรของพื้นที่ ดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้ใช่ไหมคะ 20% ตรงนี้ใช่ไหมคือ 20% หรือว่าร้อยละ 20 ใช่ไหม 20% ของพื้นที่เนี่ยคุณครูบอกว่า คือ 60 ตารางเมตรใช่ไหม 20% พื้นที่จะมี 60 ตารางเมตร แล้วในข้อที่2เนี่ยคุณครูบอกว่า 1% ของพื้นที่คือ 60 หาร 20 จะเท่ากับ 3 1% อยู่ตรงไหน 1% อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 1% ของพื้นที่คือ 60 หาร 20 จะเท่ากับ 3 3 คืออะไร 3 พื้นที่ก็คือ 3 ตารางเมตรใช่ไหม 3 ตารางเมตร ดังนั้นในข้อที่3เนี่ยคุณครูถามว่า 100% ของพื้นที่ จะเป็นเท่าใด ตรงไหน 100% อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูถามว่า 100% ของพื้นที่เนี่ยจะมีพื้นที่เป็นกี่ตารางเมตรเด็กๆลองคำนวณให้คุณครูดูซิว่ามีพื้นที่กี่ตารางเมตร เสร็จแล้วเขียนอธิบายแนวคิดให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ แล้ว นำ สิ่งที่เราคำนวณได้เนี่ยไปเติมลงในเส้นจำนวนให้คุณครูดูด้วยนะ ใบกิจกรรมสุดท้ายเป็นใบกิจกรรมต้องซื้อราคาเท่าไหร่ สถานการณ์ปัญหา ร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งได้ลดราคาเสื้อผ้าดังนี้ เสื้อแจ็คเก็ตติดป้ายลดราคา 20% จากราคาเดิม 1,500 บาท อยากทราบว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ คำสั่งจงคำนวณหาคำตอบพร้อมทั้งอธิบายวิธีคิด โดยที่คุณครูเนี่ย เอาเส้นจำนวนมาให้เด็กๆได้สังเกต 1,500 บาท ตรงนี้ใช่ไหมคะ 1,500 บาทคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ 100% ใช่ไหม เพราะว่ามันคือราคาเต็มใช่ไหม แต่ว่าร้านนี้มันเป็นยังไง ร้านนี้มันลดราคา 20% ใช่ไหมคะ ดังนั้น 20% อยู่ตรงไหน 20% อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ตรงนี้ เด็กๆต้องคำนวณใช่ไหมคะ เด็กๆลองคำนวณดูซิว่าถ้า ร้านลดราคา 20% จากราคาเดิม 1,500 บาทเนี่ย เราจะซื้อเสื้อตัวนี้กี่บาท เด็กๆลองคำนวณแล้วก็อธิบาย วิธีคิดให้ครูดูด้วยนะ